ถ้าเพื่อนๆกำลังปลูกต้นไม้แบบออร์แกนิก แบบอินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมีเลย เพราะว่าฉันปลูกกินเอง หรือฉันกำลังทำสวนแบบออร์แกนิก เป็นเกษตรอินทรีย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ได้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ต้องถามกลับไปละครับว่าไอ้คำว่าออร์แกนิกหรืออินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆ strict แค่ไหน เพื่อนๆซีเรียสมากแค่ไหน และอีกอย่างที่ผมอยากจะบอกนะฮะ การทำเกษตรแบบไฮโดรโปนิกไม่ใช่ออร์แกนิก ถึงแม้มันจะมีคำว่านิกเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะฮะ ไฮโดรโปนิกคือการเพาะปลูกโดยไม่ใช้ดิน แต่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกัน แต่ออร์แกนิกคือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้แบบชีวภาพ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์อะไร อาจจะปลูกไว้กินเอง หรือปลูกไว้เพื่อเข้าตลาดออร์แกนิกก็นับรวมหมดสำหรับปุ๋ยของ Join&Coin นะฮะ ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดเนี่ยก็จะมีอยู่สองสูตรด้วยกันครับ สูตรอินทรีย์เคมีกับสูตรอินทรีย์ล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าว อินทรีย์เคมีมีคำว่าเคมีด้วยนี่ แบบนี้มันจะใส่อะไรก็ได้หรือเปล่ามันจะปลอดภัยไหม อันนี้ผมเคยพูดในคลิปวิดีโอหนึ่งไปแล้วนะครับว่าคำว่าอินทรีย์เคมีหรือคำว่าเคมีมันคือชื่อที่กฎหมายตั้งตามพรบปุ๋ยครับ ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยที่มีธาตุอาหารล้วนๆเลย ไม่มีอินทรีย์ปนเลย อันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยเคมี ส่วนปุ๋ยอินทรีย์เคมีคือมีธาตุอาหารและมีอินทรีย์วัตถุไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราไม่ศึกษาแบบลงลึกเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเคมีคืออันตราย ผมต้องแยกออกเป็นแบบนี้ครับว่าคำว่าเคมีตามกฎหมายมันคือธาตุอาหาร จริงๆถ้าเกิดว่าพูดให้ถูกนะครับต้องเป็นปุ๋ยธาตุอาหารถึงจะถูกความหมายมากที่สุดคำว่าเคมีคือธาตุอาหาร ทีนี้เราแยกออกเป็นสองอย่างครับคำว่าธาตุอาหารมันจะมีที่มาที่ไปอยู่สองประเภทครับ นั่นคือธาตุอาหารที่มาจากเคมีสังเคราะห์คือผลิตจากแลบเลยครับทางวิทยาศาสตร์ครับสกัดธาตุอาหารจากเคมีวิทยาศาสตร์เช่นแก๊สเช่นน้ำมันสกัดออกมาเป็นยูเรียอะไรแบบนี้เป็นต้นส่วนอีกกระบวนการหนึ่งครับนั่นคือเคมีที่ได้จากการสังเคราะห์จากอินทรีย์วัตถุสกัดอินทรีย์วัตถุออกมาเป็นธาตุอาหารนี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นย้อนกลับอีกทีนะฮะคำว่าเคมีในความหมายของปุ๋ยเคมีหมายถึงธาตุอาหารและธาตุอาหารมันจะมาอีกสองประเภทครับนั่นคือธาตุอาหารที่มาจากเคมีสังเคราะห์กับธาตุอาหารที่มาจากการสกัดจากอินทรีย์วัตถุมันก็ต้องอยู่ที่ว่าปุ๋ยนั้นๆเนี่ยได้ธาตุอาหารจากการผลิตประเภทไหนสกัดมาหรือเอามาจากเคมีวิทยาศาสตร์มีสองแบบนะฮะซึ่งปุ๋ยของ Join&Coin ทุกตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยน้ำคำว่าเคมีมันคือเคมีที่สกัดมาจากอินทรีย์วัตถุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นความหมายของปุ๋ยอินทรีย์เคมีของ Join&Coin เนี่ยมันคือปุ๋ยอินทรีย์ บวกกับธาตุอาหารที่ได้มาจากอินทรีย์วัตถุสกัดให้เป็นเคมีธาตุอาหารครับ ส่วนปุ๋ยน้ำก็เช่นเดียวกันนะฮะ ปุ๋ยน้ำของ Join&Coin เนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีครับ เพราะมันไม่ใช่ปุ๋ยชีวภาพ มันไม่มีอินทรีย์วัตถุเป็นส่วนผสม มันก็เลยขึ้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่ได้ครับ ในปุ๋ยน้ำของ Join&Coin มีแต่ธาตุอาหารล้วนๆ และธาตุอาหารนี้ก็สกัดมาจากอินทรีย์วัตถุโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นพอเวลาไปขึ้นทะเบียนเขาก็เลยต้องขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีครับ เพราะฉะนั้นเคลียร์ชัดนะฮะว่าปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยเป็นปุ๋ยที่ปลอดภัย แล้วก็ไม่มีสารตกค้าง ถึงแม้ว่าจะได้ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี หรือปุ๋ยน้ำที่ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีก็ตาม แต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่ะ ยังติดกับคำว่าเคมี รู้สึกเคมีไม่ปลอดภัย ไม่มีปัญหาครับ เรามีปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะฮะ ปุ๋ยอินทรีย์ของเราเนี่ยมีอยู่สองสูตรด้วยกันครับ นั่นคือปุ๋ยอินทรีย์ทองล้น กับปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งอินทรีย์ดินครับ แต่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ เมื่อเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย การเห็นผลมันก็จะช้ากว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมี เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น เนื่องจากถ้าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยพอหว่านเข้าไปปุ๊บธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันจะเข้าไปดูดซึมสู่ต้นไม้เลยครับ มันก็จะวิ่งขึ้นไปใต้ใบต้นไม้ก็สังเคราะห์แสงก็เอาไปใช้เป็นกรดอะมิโนให้ได้ทันทีเลย และในช่วงเวลานั้นจุลินทรีย์เอ่ยหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินเนี่ยมันก็ย่อยอินทรีย์วัตถุครับให้กลายมาเป็นธาตุอาหาร แล้วธาตุอาหารนั้นมันก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่ต้นไม้ เพราะฉะนั้นมันมีกรรมวิธีที่ต้องใช้ระยะเวลา ถ้าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไม่มีธาตุอาหารก๊อกแรกที่วิ่งขึ้นไปก่อนครับ มันก็จะต้องรอให้เกิดการย่อย ย่อยแล้วให้กลายมาเป็นธาตุอาหารแล้วค่อยขึ้นไปครับ มันมีกรรมวิธี มันก็เลยเห็นผลช้ากว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีนั่นไง แต่เอาจริงนะ กรรมวิธีที่ผมบอกไปอ่ะ อินทรีย์วัตถุ จุลินทรีย์ย่อยออกมาครับ ย่อยออกมากลายเป็นธาตุอาหาร ไอ้คำว่าธาตุอาหารเนี่ยมันก็คือเคมีนะฮะแต่มันคือเคมีที่สกัดจากธรรมชาติไง แต่เอาเถอะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกไม่สบายใจกับคำว่าเคมีของปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ ก็ไม่ต้องใช้ แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ แต่ที่ผมอยากจะสื่อสารให้ฟังก็คือ ถ้าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เราต้องยอมรับนะฮะว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์มันจะเห็นผลช้ากว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมี เพราะมันไม่มีธาตุอาหารก๊อกแรกที่จะคอยเข้าไปบำรุงต้นไม้ในทันทีเมื่อเราหว่านนะ ส่วนปุ๋ยน้ำทุกตัวของ Join&Coin นะครับ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีทั้งหมดเลยครับ ทั้ง สามศูนย์หนึ่ง F พาร์ท พาร์ท วัน พาร์ท ทู ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีหมดเลย มีตัวเดียวที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมี นั่นคือฮิวครับ ฮิวเนี่ยมันคือไคโตซานครับ สกัดมาจากเปลือกหอยเปลือกกุ้งเปลือกปูเปลือกปลาหมึก มันก็เลยไม่มีธาตุอาหาร เมื่อไม่มีธาตุอาหารแสดงว่ามันเป็นชีวภาพ ก็เลยเป็นอาหารเสริมสำหรับต้นไม้ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมี ทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจละครับว่าเพื่อนๆยอมรับคำว่าเคมีที่สกัดจากธรรมชาติได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยอมรับในสูตรนี้ได้ เพื่อนๆก็สามารถใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีได้ แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำของ Join&Coin ได้ครับ ซึ่งจะเห็นผลไวด้วย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ strict ว่ามันจะต้องเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามมีเคมี ไม่ว่าจะเคมีสังเคราะห์จากธรรมชาติฉันก็ไม่ยอมรับก็ใช้ทองล้นสีเขียวหรือหนึ่งอินทรีย์ดินที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เหมือนกัน ก็กลับไปคำถามแรกครับว่าเพื่อนๆซีเรียสมากแค่ไหนคำว่าอินทรีย์และซีเรียสมากแค่ไหนกับคำว่าเคมี เพื่อนๆยอมรับได้ไหม ถ้าเป็นเคมีสกัดจากธรรมชาติ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยืนยันได้นะครับ นั่นคือถ้าเราใช้ปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยจะไม่มีสารเคมีตกค้างที่เกิดจากปุ๋ยของ Join&Coin ครับ ทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกละฮะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หรือใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องของตัวปุ๋ยของ Join&Coin นะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ